ถ้าโลกหน้าไม่มีจริงก็ไม่เป็นไร ปัจจุบันโยมยังอยู่เป็นสุขเพราะโยมทำความดี แต่ถ้าโลกหน้าเกิดมีจริงขึ้นมาตามที่ศาสดาบอก การทำกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตนั้นเป็นเหตุให้เรา ได้ภพที่ต่ำกว่ามนุษย์ลงไป นะ ถ้าเกิดโลกหน้ามีจริง ดังนั้นเพื่อปิดกั้นความเสี่ยง เราเชื่อว่าโลกหน้ามีจริงไว้ก่อนดีกว่า นี่คือคำแนะนำของตถาคต ที่ตรัสบอกเหตุบอกผลแล้ว บอกว่า ภายใต้การที่เธอไม่มีญาณหยั่งรู้เนี่ย ความเชื่อแบบไหนจะดีกว่ากัน ความเชื่อว่ากรรมดีกรรมชั่วมีโลกนี้โลกหน้ามีมีประโยชน์กว่า เพราะบุคคลจะมาประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตมากกว่า การประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต นี่เป็นหลักการที่พระศาสดาได้วางเอาไว้ ก็ พวกเราจะได้เลือก ในการดำเนินชีวิตได้ถูก